สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel หนุ่มอินดี้เกษตรไทบ้านครับผม สำหรับคลิปนี้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วครับพี่น้อง หลังจากที่หนุ่มอินดี้เฮ็ดสะพานไม้ทางเดิน จากโตบ้านไปห้องน้ำเสร็จไปแล้วช่วงหนึ่งครับผม หนุ่มอินดี้กะจะมาเริ่มลงมือเฮ็ดช่วงที่2ต่อครับพี่น้อง สำหรับ งบประมาณในการก่อสร้างสะพานครับพี่น้องหนุ่มอินดี้ใช้งบไปประมาณพันกว่าบาทครับ หลักๆก็จะมีอยู่ 1ครับค่าตะปูตะปู3ตะปู4ตะปูนิ้วครึ่งครับกิโลละ50ใส่ไปทั้งเบิดอย่างละ2กิโลครับพี่น้องก็เป็นทั้งเบิด300แล้วก็มี น้ำมันเบนซินครับซื้อมาใส่เลื่อยยนต์อีก100เป็น400ครับ แล้วก็มีค่าไม้พื้นครับ ใส่ทั้งเบิด30มัดครับมัดละ20บาท เป็น600ครับเป็น900ครับพี่น้องแล้วก็มีค่าไม้ยูคาครับ ไม้ยูคาอีก ประมาณ300ครับ ก็เป็น1,200แล้วก็ส่วนที่เหลือก็เป็นไม้ที่มีอยู่ตามท้องไร่ท้องนาครับผม หนุ่มอินดี้ก็หาตัดเอามาเฮ็ด หลังจากหนุ่มอินดี้เฮ็ดสะพานเสร็จแล้วครับพี่น้องก็จะมีวัสดุอุปกรณ์บางส่วน ยังหลงเหลืออยู่ครับพวกไม้ พวกตะปูครับผม หนุ่มอินดี้ก็เลยเฮ็ด บันไดลงไปตักน้ำเพิ่มเติมครับ กะจะอยู่ในช่วงท้ายๆคลิปครับผม จั่งใดก็ฝากพี่น้องทั้งเพื่อนๆเก่าแล้วก็เพื่อนๆใหม่ที่เขามารับชมคลิปนี้ เป็นกำลังใจหนุ่มอินดี้แหน่เด้อครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม สู้ไปนำกันครับผม กะสำหรับคลิปนี้หนุ่มอินดี้กะบ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ถ้าเพื่อนๆพี่น้อง คนใดมีคำถามกะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับผม หนุ่มอินดี้กะ มีเวลาหนุ่มอินดี้ก็จะ เข้ามา ตอบให้ไวที่สุดครับ สู้ไปนำกันครับพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม